ยนี้สมัยเจริญ สมัยพัฒนา ตั้งแต่มีโทรศัพท์เข้ามาเฮ็ดหยังก็สะดวก โทรหาหมู่หาพวกกะโลเรียงข้าวเดียว ซุ่มแม่ยิ่งหีเขี้ยวโทรหาตั้งแต่กิก เฮ็ดทรงผมสีพิกๆและเขียนคิ้วถาวร ยามกลางคืนบ่ฮู้จักหลับจักนอนโทษ โคโค
เออมันกับมวนน้ำซอยดีเลยเนาะหมอลำกันเลยเนาะ
ไอ้สอยน้ำแดดเด้อครับเด้อสอยสอยพี่น้องฟังสอยสอยแบบธรรมะ สอยเขาวัดเขาว่า สอยสอยพี่น้องฟังสอยอัตตหิอัตตมอยงอยถอยไม่มีหมอยไม่มีในโลกอันนี้กะว่าสอยขอบคุณครับ
โอ้กูเลยวิทย์มันล่ะ
สอยนกแต่แต่เป็นความไปกรุงกระเทยลงพุ่งว่าเจ้าของมีลูกนี่ก็ว่าสอย
สอยพี่น้องฟังสอยน้ำท่วมเขาเห็นตะไบวี่วี่ พันว่าน้ำท่วมหีหมอยไตหอดเงา น้ำมือเศร้าแจกเขาหาหีคนมาหันเห็นดีสีกันมวนกุบช้ำอีกแล้วว้าย
เพราะว่านกแต่แต่ละบินขวมป่าบักเน่า แต่ยิ้มซุ่มผู้สาวบ้านภูขาละเถียงกันกับน้อง จักเป็นดาหรือห้องในบักปอบบักผีจักเป็นไห้หรือดีเฮ็ดหน้าโบดใส่กันผู้อยู่อยู่ บัดโทรศัพท์เบ้ากับสู้นี่ทั้งจะทั้งจ้าพอเพิ่นบอกไปเกี่ยวเขาอยู่หน้าเล้าผัดว่ามันยาก จังแม่นมันลำบากนี่ลุยน้ำลุยตมแดดออกจนว่าข่อยสิเป็นล้มฮ้อนอีหยังกระดอข่อยบ่ไปดอกอีพอข่อยสิไปขายตัวหะเนี่ย ในใจข่อยโสว่าทีนี้ไปเป็นกะหรี่เด้ ที่ไปนอนให้เขาสี่จักสองสามเดือน เงินคือสิพ่อซื้อเฮือนจักแปดหมื่นเก้าหมื่นนี่ล่ะแล้วว่าดีกว่าเฮ็ดแนวอื่น อีหยังอีกวะ โอ้ยจำว่าอะไรดอกเย้าโพด
มาสิต่อให้บัดเนี่ย เพราะว่านกแต่แต่นี่บินความไปขามตัว ผู้เพิ่นได้ลูกงามนี่เพิ่นทั้งสื่อทั้งเว้าสันเด้ย่ามผัวโกยขึ้นเด้านี่เพิ่นทั้งยิ้มทั้งหัวย่ามสีกันกับผัวนี่เพิ่นทั้งดมทั้งกอดลูกออกมามันเลยกลมอ่อนหลอนนี่ปานนางมัดทีพันว่าเมียของตัวนี่ตีพันว่าคุยเขาหีพันบ่ดินบ่ดันหาขวามันนี่ก็ได้ <laughs> เล่าพันเป็นบ่มันบ่เว้าบ่จา ลูกออกมาคือจังผีปลาหลูดเนี่ยย้อนว่าเป็นน้ำแม่มันเฮ็ดหนาบูดเนี่ยมาคุยเขาหีสันดี <laughs> บัดเดียวเห็น เศร้ากว่าจีซอย บัดเดียวเห็นลูกเป็นผู้ดีบันสะเอื้อนสะอ่อนบัดเนี่ยเมียของตัวนอนในผัวสีก็ยังบ่เทียงอยู่บัดเนี่ยลูกออกมามันเลยเป็นเลียงแยงคือจังแม่มันนอน
อันนี้เป็นศิลปะอย่างหนึ่งเด้อจะว่าหยาบ ละเอียด มันละเอียดเลย บ่ได้หยาบจักเม็ดมันไม่หมองใดหยาบไม่มีแต่หมองละเอียด <laughs> ฟังมาต้องแปล <laughs> เพราะค่อยเหลียใจเด้